สวัสดีครับ ผมเอกศิษฐ์ครับผม วันนี้ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่าโชคดีโชคร้ายใครจะรู้ มีเรื่องเล่าชาวจีนเรื่องหนึ่ง ชายชราผู้หนึ่งมีม้าของเขาตัวหนึ่ง ซึ่งม้าเขาเอาไว้สำหรับพรวนดินในที่นาของเขา วันหนึ่งม้าตัวนี้ที่เขามีอยู่มันหายไป ไปที่ภูเขาลูกหนึ่ง และเมื่อเพื่อนบ้านทั้งหมดของเขารู้ เขาต่างเห็นใจชายชราผู้นี้กับความโชคร้ายของเขา ชายชราผู้นี้กล่าวว่าโชคดี โชคร้าย ใครจะรู้สัปดาห์ต่อมา ม้าของชายชราผู้นี้กลับมา มันมาพร้อมกับฝูงม้าป่าจากภูเขา และขณะนั้นเพื่อนบ้านทุกคนต่างก็เข้ามาแสดงความยินดีกับชายชราผู้นี้ กับโชคที่เขาดีแบบนี้ โชคร้าย โชคดี ใครจะรู้ชายชราผู้นั้นกล่าวอีกครั้ง จากนั้นเมื่อลูกชายของชายชราผู้นี้ พยายามจะฝึกม้าป่าฝูงนี้ให้เชื่อง แต่ผลปรากฏว่าลูกชายของเขา พลัดตกจากหลังม้าลงมาทำให้ขาเขาหัก ทุกคนเห็นก็กล่าวว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันโชคร้ายมากๆ แต่ชายชราผู้นี้ตอบไปว่า โชคร้าย โชคดี ใครจะรู้ สัปดาห์ต่อมากองทัพเดินขบวนผ่านเข้ามาในหมู่บ้าน แล้วพยายามบังคับให้ชายหนุ่มทุกๆคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ ออกไปร่วมรบกับสงครามที่กำลังเดือดระอุในขณะนั้น แล้วกองทัพก็เห็นว่าลูกชายของกาผู้นี้ขาหักอยู่ บอกว่างั้นคุณไม่ต้องไป ทุกคนต่างเห็นว่าลูกของชายชราผู้นี้ไม่ได้ออกไปรบ ก็กล่าวแสดงความยินดีชื่นชมยินดีว่าโอ้เป็นเรื่องดีมากๆ แต่ชายชราผู้นี้กลับบอกว่าโชคดี โชคร้าย ใครจะรู้ บทเรียนนี้จากเรื่องนี้เราได้อะไร บ่อยครั้งชีวิตของเราเป็นเช่นนี้ บ่อยครั้งดูเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นดีอย่างมาก และในบางเวลาสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นดูอาจจะแย่ ไม่ดี เลยเสียเลย และเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนั่นเป็นสิ่งที่เราสึกชื่นชมยินดีและ แสดงว่าพระเจ้าอยู่กับเรา แต่หากสิ่งเหล่านี้ไม่ดีล่ะ เรากลับหมดกำลังใจและคิดว่าพระเจ้าทอดทิ้งเราแล้ว เรานั้นจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้ ตามสถานการณ์ต่างๆ ที่ของคนเราเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ถ้าดีก็บอกว่าพระเจ้าอยู่กับฉัน ถ้าไม่ดีก็บอกว่าพระเจ้าทอดทิ้งฉัน แต่อัครทูตเปาโล ได้เขียนไว้ในฟิลิปปีบทที่สี่ เพราะเขาได้เรียนรู้ความชื่นชมยินดี ควรชื่นชมยินดีทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เขามีความชื่นชมยินดีเมื่อเขาประสบเจอกับสิ่งที่ไม่ดี เหมือนตอนที่เขาอยู่ในคุก และเมื่อเขาชื่นชมยินดี กับสิ่งที่เขาดีด้วยเช่นเดียวกัน นี่เป็นตัวอย่างที่ดีเกี่ยวกับการเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้า ความเป็นจริงเราไม่ควรจะกังวลกับสถานการณ์ของเราในเวลานี้ การยืนหยัดอย่างมั่นคงและความชื่นชมยินดีเป็นสิ่งที่พอพระทัยพระเจ้า เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรามีความหวังในพระคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีในทุกสิ่ง คือ คนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ โรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบแปด นั่นหมายความว่า ทุกสิ่งพระเจ้าได้ทรงทำให้เกิดผลดี ไม่ว่าจะเป็นร้ายหรือดี พระคัมภีร์ตอนนี้หนุนใจบรรดาลูกๆของพระองค์อย่างมาก เมื่อเราต้องทนทุกข์ทรมานในชีวิตนี้ ทุกข์ทรมานในสภาพแบบนี้ พระเจ้า จะทรงให้สิ่งดีเกิดขึ้นจากความทุกข์ยาก ความยากลำบาก การข่มเหงและการทนทุกข์ เมื่อเราเห็นสิ่งดีที่พระเจ้าทรงกระทำให้แก่เรา ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการทุกข์ยากก็ว่าได้ แต่เราสามารถทูลขอจากพระเจ้า กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ได้ และเราควรวางใจในพระเจ้า วางใจว่าพระเจ้าจะทรงทำสิ่งที่ร้ายกลายเป็นดี คุณเชื่อแบบนั้นไหม เราควรฝากไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ เท่านั้นเหตุการณ์ร้ายจะกลายเป็นดี ขอพระเจ้าอวยพรครับ